สวัสดีครับน้องๆ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กัน โจทย์กำหนดให้เวกเตอร์ u เท่ากับ ai บวก bj บวก 2k และเวกเตอร์ v เท่ากับ 2ai ลบ 3bj โดยที่ a และ b เป็นจำนวนเต็มบวก และเซตาเป็นมุมระหว่างเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ถ้าขนาดของเวกเตอร์ u มีค่าเท่ากับ 3 และ cos เซตามีค่าเท่ากับ1ส่วน3สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเวกเตอร์ u cos เวกเตอร์ v มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ งั้นก่อนอื่นเลยนะครับน้อง เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือเวกเตอร์ u cos เวกเตอร์ v ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง จากที่โจทย์กำหนดให้เวกเตอร์ u เท่ากับ ai บวก bj บวก 2k และเวกเตอร์ v เท่ากับ 2ai ลบ 3bj น้องจะได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเวกเตอร์ u cos เวกเตอร์ v จะเท่ากับค่า determinant ของเมทริกซ์ซึ่งแถวบนก็คือ ijk แถวต่อมาก็คือค่าคงตัวหน้า ijk ของเวกเตอร์ที่คูณอยู่ข้างหน้าก็คือเวกเตอร์ u ดังนั้นก็จะได้เป็น a b 2และแถวต่อมาก็จะเป็นค่าคงตัวหน้า ijk ของเวกเตอร์ที่คูณอยู่ด้านหลังก็คือเวกเตอร์ v ก็จะได้เป็น 2a ลบ 3b แล้วก็ 0 เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันก็คือบวกด้วย 0k นะครับการจะหาค่า determinant ของแมทริกซ์นี้ น้องทำได้โดยการนำหลักที่ 1 มาเขียนต่อตรงนี้ น้องจะได้เป็น i a แล้วก็ 2a แล้วก็นำหลักที่ 2 มาเขียนต่อตรงนี้ จะได้เป็น j b ลบ 3b แล้วก็คูณลงเป็นบวก 0คูณอะไรก็ได้0นะครับ ตรงนี้ก็จะได้0 2a คูณ2ได้ 4a 4a คูณ j ได้ 4aj ตรงนี้ก็จะเป็นบวก 4aj ลบ 3b คูณ a ได้ลบ 3ab ลบ 3ab คูณ k จะได้ลบ 3abk ตรงนี้ก็จะเป็นลบ 3abk คูณขึ้นเป็นลบ ตรงนี้คูณกันก็จะได้ 2abk ตรงนี้คูณกันก็จะได้ลบ 6bi ตรงนี้คูณกัน 0 คูณอะไรก็ได้ 0 ตรงนี้ก็จะเป็นบวกด้วย 0 ตรงนี้เป็น 0 ก็ลบออกไปได้ ตรงนี้ก็ลบออกไปได้เหมือนกัน ตรงส่วนนี้น้องเปิดวงเล็บ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ 2abk ตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวก 6bi น้องนำสองอันนี้มาบวกกัน จะได้เป็น 6bi บวกกับ 4aj ลบ 2abk บวกกับลบ 3abk น้องก็จะได้เป็นลบ 5abk ดังนั้นน้องก็จะได้เวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v มาเป็นเวกเตอร์นี้แล้วนะครับ